ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับทุกท่าน Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยาตนะดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิด นะครับคำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเป็นแบบโดยรวมมหาภาคเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตของท่านตามหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยาตและระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวนะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจที่จะดูดวงชะตานะครับให้แม่นยำให้ตรงเนี่ยนะครับก็ให้ติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้ ตามรายละเอียดขั้นตอนที่อาจารย์จะบอกต่อไปนี้นะครับ ให้กดไปที่ LINE นะครับกดไปที่ LINE เสร็จปุ๊บก็กดไปที่หน้าหลักนะกดไปที่หน้าหลักแล้วก็จะมาถึงคุณจะเห็นด้านบนขั้นบนขวามือนะครับจะมีรูปคนและมีเครื่องหมายบวกอยู่นะให้คุณกดเข้าไปนะครับเครื่องหมายบวกนะแล้วก็มาถึงหน้าที่3นะครับให้คุณกดที่แว่นขยายกดที่คำว่าค้นหา นะครับพอคุณกดเสร็จแล้วนะก็จะมีให้เลือกนะครับระหว่าง ID Line กับหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์นะครับก็ให้คุณกด ID Line ก่อนนะแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ15565699นะครับแล้วก็กดค้นหานะ แล้วก็จะขึ้นหน้าไลน์ของอาจารย์แล้วให้คุณกดแชทมาได้เลย นะครับเพิ่มเพื่อนได้เลยนะหรือถ้าคุณจะกดหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับก็ไปกดไปที่หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ของอาจารย์ไป 0953984788 นะครับมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะ แล้วเสร็จแล้วให้คุณกดเพิ่มเพื่อนแล้วกดแชทแล้วก็ส่งข้อมูลนะครับเพื่อจะจองคิวดูดวงชะตาคุณก็ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมานะครับเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรายละเอียดขั้นตอนให้คุณชำระค่าบริการเพื่อจองคิวดูดวงชะตานะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับประจำเดือนกันยายน 2566 นะ เพราะฉะนั้นได้โปรดอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks กดแชร์คลิปนะครับกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเวลาอาจารย์อัพคลิปอะไรไปแล้วเนี่ยก็จะแจ้งเตือนไปยังคุณทันทีอย่าง Delivery เลยนะครับคุณจะไม่พลาดแม้แต่คลิปเดียวนะแต่ก็ยังมีสมาชิก FC แฟนคลับบางส่วนเนี่ยก็บางทีก็อาจไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะก็มีหลายคนเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นไปลองดูซิว่าคุณกดกระดิ่งหรือเปล่ากด Subscribe ไหม ถ้ายังไม่กดก็กดแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นหลายท่านนะครับที่แอดไลน์มาอาจารย์เนี่ยแล้วมันเข้าไม่ได้เพิ่มเพื่อนไม่ได้มันเต็มเนี่ยนะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึงนะครับในวันที่13 สิงหาคมนี้นะครับซึ่งเป็นวันอาทิตย์เนี่ยประมาณสักช่วงบ่ายๆนะ เที่ยงบ่ายๆเดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่มเพื่อนทั้งหมดนะที่ค้างอยู่เนี่ยก็หลายร้อยนะอาจารย์จะเพิ่มทั้งหมดเลยทีเดียวแล้วเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะส่งรายละเอียดขั้นตอนนะครับในการดูดวงชะตานะเพราะว่าอาจารย์จะ ปรับ reset คิวดูดวงชะตาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครติดต่อมาดูก่อนก็จะได้ก่อนนะครับแล้วก็ตามคิวไปเรื่อยๆนะตั้งแต่วันที่13เป็นต้นไปนะครับเพราะก็มีหลายคนจ้องรออยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าใครได้รับไลน์ของอาจารย์เนี่ยนะครับรายละเอียดขั้นตอนการขอจองคิวดูดวงชะตานี้นะครับคุณก็สามารถทำตามขั้นตอนได้เลยนะหรือถ้าท่านใดนะครับเคยได้รับแล้วนะครับก็ทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนะในวันที่13วันอาทิตย์นะครับช่วงเที่ยงไปแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะทยอยส่งไปให้นะครับอันนี้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อนนะครับแต่อาจารย์ก็จะพยายามดูไลน์นะครับว่าไลน์ไหนเอ๊ะมันไม่ชอบมาพากลหรือเป็น call center หรืออะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะไม่รับนะครับจะบล็อกไปเลยนะโอเคอันนี้มาพูดถึงนะครับในเรื่องของการโคจรนะของดวงดาวนะครับประจำในเดือนกันยายนนี้ 2566 นะครับว่าจะมีดวงดาวดวงไหนนะซึ่งจะโยกย้ายบ้างจะส่งผลต่อดวงชะตาชีวิต ของทั้ง12ราศีอย่างไรนะครับอันนี้มาพูดถึงดาวดวงแรกที่จะย้ายก่อนเลยในเดือนกันยายนนี้ก็คือดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตนี้จะย้ายเนี่ยราศีในวันที่9กันยายน 2566 นะครับย้ายช่วงเวลาเนี่ย 6:46 น.เกณฑ์นี้โคจรเข้าสู่ราศีเมถุน นะครับแต่เข้าสู่ราศีเมถุนในดวงชะตาเพราะฉะนั้นช่วงอิทธิพลดาวพระเกตย้ายราศีในครั้งนี้นะครับถ้าคุณก็ควรนะบูชาเทวดาพระเกตในการโยกย้ายรับส่ง นะทั้ง12ราศีนะครับบทสวดพระคาถาต่างๆอาจารย์มีให้หมดแล้วช่วงไตเติ้ลมีทุกสิ่งให้เลือกสรรทุกดาวจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์จนถึงเกตนะให้คุณ แคปไปแล้วก็ไปสวดตามนั้นได้เลยตามกำลัง9นะครับคุณอาจจะมีผลไม้9ผลก็ได้9ลูกก็ได้เป็นมงคลเพราะดาวเกตเกี่ยวข้องกับความสำเร็จ นะครับโชคลาภต่างๆนะเป็นมงคลนะในเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์ด้วยนะครับนะ ดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายราศีในวันที่18กันยายน 2566 นะครับ เวลา 4:59 นาทีอาทิตย์นี้นะย้ายเข้าสู่ราศีกัน ในดวงชะตานะครับดาวต่อมาก็คือดาวพุธพุธนี้ก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วหมายถึงทำเร็วได้เร็วประสบความสำเร็จถ้าคุณช้าอืดอาดยืดยาดคุณไม่ทันเขาเพราะฉะนั้นพุธเสิร์ชเร็วเนี่ยคุณต้องรีบทำและจะประสบความสำเร็จในดวงชะตาของคุณนะครับทั้ง12ราศี พุธนี้เสิร์ชในวันที่28กันยายน2566เวลา 5:21 นาทีนะครับเพราะฉะนั้นพุธเสิร์ชก็เข้าสู่ราศีกัน เป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งมหาอุดโอ้ยดีมากในดวงชะตานะครับแล้วมาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ศุกร์นี้ก็จะย้ายราศีนะครับในวันที่28กันยายน2566เวลา 22:59 นาทีศุกร์นี้ย้ายนะครับเดินไปปกติก็เข้าสู่ราศีสิงห์นะในดวงชะตาแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวก็ว่ากันนะแล้วก็จะมีเกณฑ์การโคจรของดวงดาวตลอดทั้งเดือนกันยายนนะครับ30วันนี้ว่าดวงชะตาการโคจรของดวงดาวทั้ง9ดวงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างส่งผลอย่างไรกับดวงชะตาของคุณนะครับอิทธิพลดาวพระเกตโคจรย้ายราศีในครั้งนี้นะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยควรทำพิธีรับส่งเทวดาพระเกตนะ เพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับเพราะดาวเกตเกี่ยวข้องกับความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับแล้วก็ยานวิเศษการติดต่อสื่อสารนะครับกับต่างประเทศนะก็ถือว่าดีในดวงชะตาดาวเกตนี้ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ นะครับในช่วงวันที่9กันยายน2566เวลา 6:46 น.เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นบทสวดพระคาถาต่างๆในดาวทุกดวงทั้ง9ดวงอาจารย์มีให้หมดแล้ว ก็ให้คุณไปแคปนะครับของดาวพระเกตมาสวด ตามวันเวลาที่อาจารย์บอกไปนะให้เน้นกำลัง9คุณอาจจะเตรียมผลไม้9ผลก็ได้ นะครับจุดธูป9ดอกแล้วก็สวดตามนั้นอาจจะได้เป็นมงคลในดวงชะตานะครับเกณฑ์นี้ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะเนี่ยนะก็ถือว่าชาวราศีกุมเนี่ยมักจะมีปัญหาหรือมีความทุกข์เพราะบุตร นะครับเดือดร้อนหรืออาจจะมีเกณฑ์การพลัดพราก นะ ในดวงชะตาหรือชาวราศีกุมเนี่ยบางคนไปขอบุตรขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นู่นนี่นั่นแล้วดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การที่จะได้บุตรแฝดลูกแฝดด้วยนะ ถ้าคุณได้ลูกแฝดอะไรมาคุณก็ต้องทำพิธีแก้ ดวงชะตาของลูกแฝดนะมันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังถ้าใครอยากรู้วิธีในการแก้นะครับดวงชะตาลูกแฝดก็ติดต่อมาหามาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกเคล็ดลับและวิธีไปให้นะครับและอีกอย่างหนึ่งตัวเลขโชคลาภ เพราะฉะนั้นเลข9สามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้ในช่วง2เดือนนี้ ของชาวราศีกุม นะครับมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายราศีในวันที่18กันยายน 2566 เวลา 4:59 น.เนี่ยอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ภพ มรณะ นะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวเจริญภพปัตตนินะ ในดวงชะตาถือว่าช่วงนี้เนี่ย คู่ครองต้องอยู่ห่างไกลนะครับหรือไม่ค่อยจะคลุกคลีกับเจ้าชะตามากนักมีเกณฑ์การพูดกับเจ้าชะตาน้อยนะหรือคู่ครองคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเสียชีวิต ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะคู่เป็นมรณะนะ ในช่วงนี้ควรห่างกันเข้าไว้ดีที่สุด นะครับห่างกันแล้วดีถ้าคุณห่างกันเนี่ยจะมีความคิดถึงนึกถึงซึ่งกันและกันแต่ถ้าคุณอยู่ด้วยกันตลอดเนี่ยมันจะไม่ดีเนี่ย มันจะเหม็นขี้หน้ามันจะมีปัญหาอุปสรรคตามมา ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับชาวราศีกุมนะ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระพุธ ดาวพุธนี้จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับในวันที่28 กันยายน 2566 เวลา 5:21 น.พุธนี้เสิร์ชนะเข้าสู่ภพมรณะอีก นะครับเป็นเกษตร นะเป็นมหาอุดในดวงชะตานะถือว่าเกณฑ์ชะตาในช่วงนี้เจ้าชะตาเนี่ยมักจะมีลูกยากตกใจ ไหลติ๊กมา เจ้าชะตามักจะมีลูกยากหรือมีลูกน้อย นะครับหรือถ้ามีแล้วก็ค่อนข้างจะเลี้ยงยาก นะแต่เจ้าชะตาก็จะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคง นะครับในช่วงเกณฑ์ชะตานี้ชาวราศีกุม นะถ้าคุณกำลังตั้งครรภ์อยู่ ครรภ์เหมือนถึงท้องนะไม่ใช่ครรภ์เชื้อราไม่ใช่นะคุณมีเกณฑ์การผ่าคลอดสูง นะครับเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีในดวงชะตาแต่พอคุณมีลูกออกมาแล้วปั๊บให้คุณเนี่ยนะครับยกลูกคุณเนี่ยให้เป็นบุตรบุญธรรม ยกให้กับญาติพี่น้องหรือยกให้กับพระกับเจ้าเขาไว้ดีที่สุดเป็นเกณฑ์การแก้ดวงชะตาไม่งั้นเดี๋ยววันข้างหน้ามันจะมีเกณฑ์การสูญเสียพลัดพรากเกิดขึ้น แก้แบบนี้ดีที่สุดในดวงชะตา นะก็ขอให้โชคดีแล้วก็ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะครับเอกสารสัญญานะในด้านของสุขภาพก็ถือว่าแข็งแรงไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับในดวงชะตาของคุณมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์นี้ก็จะย้ายราศีในวันที่ 28 กันยายน 2566 เวลา 22:59 น.ศุกร์นี้ย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิเล็งลัคนาชาวราศี กุม นะครับก็ถือว่าเป็นพินทุบาทแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์ด้วยอุดมเกณฑ์หมายถึงเกณฑ์เศรษฐีนะ ชาวราศีกุมมีโอกาสเป็นเศรษฐีนะครับร่ำรวยนะมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไร ก็ไปดูดาวการเงินอยู่ไหนวะการเงินอยู่ภพสหัชชะนะก็ถือว่าโอเคเป็นราชาโชคโอ้โหมีโอกาสได้เงินเยอะนะ ทั้งได้มาและจ่ายไปในดวงชะตาของคุณ นะก็ขอให้คุณได้เงินเยอะๆนะครับชาวราศีกุม ในดวงชะตาถือว่าเนี่ยญาติผู้ใหญ่นะครับมีเกณฑ์การตกลงเจรจาสัญญา ซึ่งก็อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างแต่ก็ส่งผลให้เจ้าชะตามีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในขณะเดียวกันเพราะเครดิตความน่าเชื่อถือของเจ้าชะตาส่งผลให้มีเกณฑ์การติดต่อเจรจาสัญญาเข้ามาแม้จะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็ส่งผลให้เจ้าชะตามีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือเจ้าชะตาเป็นที่รู้จักในสังคมทำให้เพศตรงข้ามให้ความสนใจซึ่งแม้อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็ส่งผลให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับแต่อิทธิพลดาวศุกร์เล็งเสาเนี่ยมาเป็นคู่ศัตรูใหญ่ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงใจเย็นๆนะครับอย่าเพราะว่าคุณจะเกิดเรื่องทุกข์ใจขมขื่นนะครับแต่หากต้องระวังเพราะคุณมีเกณฑ์หนึ่งมีปัญหาเพราะผู้หญิงหรือมีปัญหาในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับเพราะตามดวงชะตาที่เห็นมาเนี่ยศุกร์เสาร์เล็งเนี่ยระวังการถูกข่มขืนนะชาวราศีกุมต้องระวังนะครับทั้งหญิงทั้งชายเลยต้องระวัง ในดวงชะตาอย่าประมาทเพราะว่ามันจะ ขมขื่นนะในดวงชะตาของคุณแล้วก็ในเรื่องของการเงินก็จะมีเรื่องเสียเงินเสียทองมีปัญหาอุปสรรคก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะชาวราศีกุมที่ยังโสดอยู่ก็รักงวนสนวนตัวไว้บ้างนะครับนะ โอเคแม่มาพูดถึงในเรื่องของ นะอิทธิพลของดวงดาวพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันเลยนะครับในดวงชะตาของคุณก็ถือว่าพระจันทร์จะดับในวันที่15กันยายน 2566 เวลา 8:46 น.เนี่ยพระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีสิงห์ในภพปัตตนิไม่ดีเรื่องความรักคู่สัญญาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับ และพระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่29กันยายน 2566 เพ็ญเวลา 22:59 น.เนี่ย พระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีมีนในภพการเงินโอ้โหการเงินดีมาก พระจันทร์เพ็ญถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตาด้านการเงินการทอง โชคลาภประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตาของคุณนะก็ขอให้โชคดีนะครับโอเคต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของอิทธิพลของดวงดาวการโคจรตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยคือดวงชะตาคุณต้องระวังอย่างที่บอกเนี่ยปัญหาเรื่องความรัก นะในช่วงแรก1 2 3ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาอาจจะมีปัญหา นะครับต้องระวังนะในเรื่องของคดีความด้วย แล้ววันที่7 8 9 10 11 12อันนี้ต้องระวังในเรื่องของทรัพย์สิน นะครับเครดิตนะชื่อเสียงนะมีปัญหาอุปสรรคนะครับจะมีคนอิจฉาริษยาอยู่นะต้องระวังนิดหนึ่ง วันที่15 16 17 18อันเนี้ย ก็ต้องระวังในเรื่องของความรักไม่ค่อยดีเอกสารสัญญา นะครับแล้วก็มาวันที่21 22 23 24อันนี้ ความรักไม่ดีเลย อาจจะไม่สบายนะครับ มีปัญหาอุปสรรคก็ต้องระวังนิดนึงของชาวลัคนาราศีกุมนะครับโอเคอันนี้ครบแล้วของชาวราศีกุมนะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาส่วนตัวนะครับแม่นยำที่สุดหรือบูชาเสริมดวงชะตาราศีติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกด Super Thanks ช่องนี้ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ